ดิน แยกแตกระแหงต้นใบไม้เฉาแห้งแรงไม่มี คืนมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา ขอเว้น บันดาลให้ชาวอีสานสะอื้นคลื่นกล้ำอุรา ไร บ่อแห้งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เว้นสา บาปนำโอ้เว้นซ้ำกระหน่ำเติม อีกคน น้ำนา บารวมท่วมปีปน บาปเบื้องบนนุนซ้ำ กระดัง โทเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเสสัง น้ำแล้งขาดนา น้ำตาหลังกลับประดังท่วมทนอีกที ทน อยู่สู้ ชะตาเพื่อนพี่น้องไทยข้าโปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที่ ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทยนี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจหลั่งริน แม้ชีพมาลายนอนใต้ดินช่วยฝังดินนึกว่าเอาบุญ ขอบคุณครับ
น้ำตาอีสานนะคะสำหรับผู้ประกวดลำดับที่ 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นผู้ประกวดลำดับที่ 8 นะคะ นายทัชนนท์ศักดิ์พันธ์ค่ะ วันนี้จะมาประกวดในเพลงไอ้หนุ่มรถไถค่ะ
สวัสดีครับ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า ที่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยรา ยจนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า สร้อย5 ปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คา สูงขึ้นมา ท่วมหัวพี่เอง ไทยร้ายจนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า สร้อย5 ปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คาสูงขึ้นมา ท่วมหัวพี่เอง ขอบคุณครับ
รับมาลัยน้ำใจจากหน้าเวทีได้เลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะว่าเรามีรางวัลขวัญใจมหาชนจะตัดสินจากพวงมาลัยนี่แหละค่ะที่ท่านผู้มีเกียรติมอบให้หน้าเวทีทำบุญกับทางวัดเราเพียงละ10 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงท้ายว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเผื่อท่านไหนนั่งดูเพลินเอ้าลืมให้คนที่เราชื่นชอบยังมีอีกหนึ่งเพลงคือเป็นเพลงเร็วนะคะยังมีโอกาสในรอบนั้นที่สามารถซื้อมาให้กำลังใจนักร้องคนที่เราชื่นชอบได้ด้วยค่ะต่อไปจะเป็นผู้เข้าประกวดนะคะลำดับที่ 9 ค่ะนายธนโชค